เสร็จแล้วค่ะส่วนเครื่องปรุงก็จะเป็นเนาะชูรส น้ำปลา เสร็จแล้วค่ะส่วนเครื่องปรุงก็จะเป็นเนาะชูรส น้ำปลาโอ้อร่อยมากเลยชิมรสชาติ อร่อยจ้าเพื่อนๆอร่อยจ้า ขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชมคลิปนึงเนาะค่ะเนาะ รอแป๊บนึงค่ะให้หน่อไม้มันสุกก่อนค่ะ แกงปลาดุกใส่หน่อไม้ดองของพอลล่าก็จะเสร็จแล้วนะจ้า อร่อยแล้วจ้า ขั้นตอนต่อไปพอลล่าก็จะใส่ผักนะจ้าใครชอบเนาะ อันค่ะก็ต้องพิถีพิถันเนาะ รสชาติไผรสชาติมันขั้นตอนใดกับขั้นตอนมัน เนาะค่ะ เนี่ยตอนนี้กำลังเดือดๆเนาะค่ะพอล่าใส่เลยหน่อไม้ส้มจ้าใส่ลงไป เทๆลงไปโหลดเอาแบบบานๆ กำลังจะสุกแล้วนะคะ ดูของสีรีนาถนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า สวัสดีนะคะผักค่ะก็จะมีต้นหอม มีใบ แมงลักแล้วก็ ใบมะกรูดนิดนึงเนาะ แล้วแต่ใครชอบเนาะ กำลังจะสุกแล้วนะคะ ดู รอผักสะกอนสักหน่อยนะผักค่ะก็จะมีต้นหอม มีใบ แมงลักแล้วก็ ใบมะกรูดนิดนึงเนาะ แล้วแต่ เสร็จแล้วค่ะส่วนเครื่องปรุงก็จะเป็นเนาะชูรส น้ำปลาให้มันอ่อน มันหายเค็มก่อน หายเปรี้ยวก่อน อันค่ะก็ต้องพิถีพิถันเนาะ รสชาติไผรสชาติมันขั้นตอนใดกับขั้นตอนมัน เนาะค่ะหนึ่งเนาะค่ะเนาะ รอแป๊บนึงค่ะให้หน่อไม้มันสุกก่อนค่ะ แต่ใครชอบเนาะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคนจ้า มื้อนี้พอลล่ากะแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกค่ะ แกงปลาดุกใส่หน่อไม้ดองของพอลล่าก็จะเสร็จแล้วนะจ้า อร่อยแล้วจ้า ขั้นตอนต่อไปพอลล่าก็จะใส่ผักนะจ้า กำลังจะสุกแล้วนะคะ ดู เสร็จแล้วค่ะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะเป็นเนาะชูรส น้ำปลาเนี่ย ตอนนี้กำลังเดือดๆเนาะค่ะพอลล่าใส่เลยหน่อไม้ส้มจ้าใส่ลงไป เทๆลงไปโลดเอาแบบบานๆให้มันอ่อน มันหายเค็มก่อน หายเปรี้ยวก่อน แต่ใครชอบเนาะ ของสีรีนาถนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า สวัสดีนะคะ ให้มันอ่อน มันหายเค็มก่อน หายเปรี้ยวก่อน กำลังจะสุกแล้วนะคะ ดูแต่ใครชอบเนาะ เกลือ แล้วก็รสดีแค่นั้นค่ะ เพราะว่าแกงแบบนี้เราไม่ใส่น้ำปลาร้านะจ้า อร่อยอร่อยจ้า เนี่ยตอนนี้กำลังเดือดๆเนาะค่ะพอลล่าใส่เลยหน่อไม้ส้มจ้าใส่ลงไป เทๆลงไปโลดเอาแบบบานๆกำลังจะสุกแล้วนะคะ ดูผักค่ะ ก็จะมีต้นหอม มีใบแมงลักแล้วก็ใบมะกรูดนิดนึงเนาะแล้วแต่ เสร็จแล้วค่ะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะเป็นเนาะชูรส น้ำปลาแกงหน่อไม้ส้มจ้า ใส่ปลาดุกนะคะใส่ให้เข้ากันก่อนเนาะให้หน่อไม้ดองมันอร่อยก่อนเนาะเสร็จแล้วค่ะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะเป็นเนาะชูรส น้ำปลากำลังจะสุกแล้วนะคะ ดูให้มันอ่อน มันหายเค็มก่อน หายเปรี้ยวก่อน สวัสดีค่ะ ทุกๆคนจ้า มื้อนี้พอลล่ากะแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกค่ะ แกงหน่อไม้ส้มจ้า ใส่ปลาดุกนะคะ ใส่ให้เข้ากันก่อนเนาะ ให้หน่อไม้ดองมันอร่อยก่อนเนาะ รอพักสักก่อนสักหน่อยเนี่ย ใครชอบเนาะ ให้มันอ่อน มันหายเค็มก่อน หายเปรี้ยวก่อน โอ้ อร่อยมากเลย ชิมรสชาติ อร่อยจ้าเพื่อนๆ อร่อยจ้า ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่มารับชมคลิปของสิรินาถนะคะ ขอบคุณมากๆ จ้า สวัสดีนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะเป็นเนาะ ชูรส น้ำปลา กำลังจะสุกแล้วนะคะ รอพักสักก่อนสักหน่อยเนี่ย ตอนนี้กำลังเดือดๆ เนาะค่ะ พอล่าใส่เลย หน่อไม้ส้มจ้า ใส่ลงไป เทๆ ลงไปโลด เอาแบบบานๆ แกงหน่อไม้ส้มจ้า ใส่ปลาดุกนะคะ ใส่ให้เข้ากันก่อนเนาะ ให้หน่อไม้ดองมันอร่อยก่อนเนาะ ของสิรินาถนะคะ ขอบคุณมากๆ จ้า สวัสดีนะคะ เนาะค่ะเนาะ รอแป๊บนึงค่ะ ให้หน่อไม้มันสุกก่อนค่ะ เนี่ย ตอนนี้กำลังเดือดๆ เนาะค่ะ พอล่าใส่เลย หน่อไม้ส้มจ้า ใส่ลงไป เทๆ ลงไปโลด เอาแบบบานๆ กำลังจะสุกแล้วนะคะ เนี่ย ตอนนี้กำลังเดือดๆ เนาะค่ะ พอล่าใส่เลย หน่อไม้ส้มจ้า ใส่ลงไป เทๆ ลงไปโลด เอาแบบบานๆ รอพักสักก่อนสักหน่อย แกงปลาดุกใส่หน่อไม้ดองของพอลล่าก็จะเสร็จแล้วนะจ้า อร่อยแล้วจ้า ขั้นตอนต่อไป พอลล่าก็จะใส่ผักนะจ้า สวัสดีค่ะ ทุกๆ คนจ้า มื้อนี้พอลล่ากะแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะเป็นเนาะชูรส น้ำปลาของสีรีนาถนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า สวัสดีนะคะโอ้อร่อยมากเลยชิมรสชาติ อร่อยจ้าเพื่อนๆอร่อยจ้า ขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชมคลิปนึงเนาะค่ะเนาะ รอแป๊บนึงค่ะให้หน่อไม้มันสุกก่อนค่ะ แต่ใครชอบเนาะ โอ้อร่อยมากเลยชิมรสชาติ อร่อยจ้าเพื่อนๆอร่อยจ้า